เปิดอายุจริงพระเอกมาดเข้ม ตุ้ยธีรภัทรหลังโดนโยงซุ่มคบอยู่บ้านเดียวกันกับนางเอกตาคม พิงกี้สาวิกา จากกรณีที่ทางด้านเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความใบ้ว่าพร้อมไปต่อไหม สถานีต่อไปนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันละนะ เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งปิ๊งซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ที่จะโยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิงกี้สาวิกาไว้ไม่ได้ ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทร และต้องบอกเลยว่าเมื่อหวยไปออกที่พิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทรโดนโยงซุบคบอยู่บ้านเดียวกัน ทางด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาเชียร์กันสนั่นวันนี้เราเอาคอมเมนต์บางส่วนมาให้ได้อ่านมีดังนี้ พิงกี้ กับตุ้ยหรอ ได้มีคู่กับเขาสักที ถ้าเป็นอย่างที่คนอื่นสงสัยจริงๆจะยินดีมากเลยค่ะ เพราะผู้ชายเขาดูอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ส่วนผู้หญิง ตอนนี้กำลังต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆช่วยคิดให้กำลังใจ จะได้รู้สึกอบอุ่น เมื่ออยู่กับผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำพระเอกต่อนางเอกพอหรือเปล่าทั้งสองต่างมีอิสระจากพันธนาการขออวยพรให้ครองรักกันตลอดไปนะคะ วันนี้เราจะพาไปเปิดอายุจริงตุ้ยธีรภัทรหลังโดนโยงซุ่มคบนางเอกตาคมพิงกี้สาวิกา ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงต้องบอกเลยว่าเป็นรักข้ามรุ่นอีกคู่เลยก็ว่าได้ โดยตุ้ยธีรภัทรเกิดวันที่ 22 กรกฎาคม 2516 ปัจจุบันตุ้ยธีรภัทรอายุ 50 ปี